พรรคสีส้มพรรคสีแดงเนี่ยนะถ้ามีการสื่อสารการเมืองอย่างมีประสิทธิภาพนะสีน้ำเงินเหนื่อยเลยประชาชนเห็นชัดถ้าใช้บริการการเมืองเก่าประเทศนี้เข้าสู่รัฐล้มเหลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุบสภาแน่ฉะนั้นการยุบสภาจะเร็วเนี่ยมันก็คือว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญวาระสามผ่านปั้งและมีจะยื่นอภิปรายเนี่ยถูกยุบแน่ถ้ายื่นหนึ่งและหนึ่งนะฮะแสดงว่าจะยุบเร็วขึ้นหนึ่งเดือนแทนที่จะไปยุบปลายมกราพรรคส้มกับพรรคแดงต้องแบบอย่างนี้แล้วต้องรีบสื่อสารตั้งแต่บัดนี้เลยนะสิบ สิบเอ็ดจะผ่านวาระสองของรัฐธรรมนูญวาระสามรัฐธรรมนูญผ่านเสร็จเปิดต่อสาธารณะเลยจั่วรัฐบาลในเรื่องการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาล้มเหลวสแกมเมอร์ล้มเหลวน้ำท่วมล้มเหลวและประกาศเลยจะยื่นอภิปรายเป็นหนึ่งห้าสองไม่ใช่หนึ่งห้าหนึ่งทั้งพรรคส้มพรรคแดงเนี่ยเท่ากับได้ด่ารัฐบาลฟรีๆไปลุ้นเอาสิ้นเดือนก็ยุบสภาก็ว่ากันไปใหม่
จริงๆเราก็เราก็อยู่ในเรียกว่าการวิเคราะห์ว่า
ครับ
เรื่องของเรื่องก็คือการเมืองเนี่ยมันทำให้เรื่องเสียก็ตั้งตั้งแต่แรกที่ผมสังเกตดูนะนายกอนุทินเข้ามาเนี่ยแล้วตั้งท่านธรรมนัสเป็นผู้ผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็แปลกอยู่แล้ว
นั่นแหละครับ
แล้วยังมีตั้งไปอีก
ครับ
สองสาม คนไปเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้ไปตั้งท่านรัฐมนตรีภราดร
ครับ ครับ
เป็น ผู้อำนวยการศูนย์อีกคือศูนย์เยอะมากเลย
เออนั่นแหละครับเออนี่ว่าศูนย์รวมข้อมูลว่ารวมข้อมูลจัดระเบียบข้อมูลเอ้ยมันอะไรกันวะ
มัน มันเหมือนกับว่าท่านท่านพยายามที่จะให้คนทุกคนมาแสดงอ่ะ
เออนั่นแหละครับเว้นตัวท่าน
แสดงจะได้มีคะแนนเสียงอ่ะประมาณนั้นหรือเปล่าเสียแมววิเคราะห์นี่นะครับมันเป็นเรื่องการเมืองไหมที่เขาอยากจะ เอ้ยตั้งเลยคนนี้นะพรรคภูมิใจไทยทุกคนคุมจังหวัดนู่นจังหวัดโน้นสตูลตัวนี้คุณสงขลาคุมคือทุกจังหวัดมีสมีคนของพรรคภูมิใจไทยคุมหมดภาคใต้ เหมือนกับว่าท่านพยายามที่จะแสดงแล้วก็หาคะแนนเสียงแต่ว่าผลที่ออกมามันกลับตาลปัตรเลย
ครับ
คนด่ากันทั้งเมือง
ใช่ใช่ครับ
เสียแมววิเคราะห์หน่อยฮะ
คิดแบบการเมือง
เรื่องนี้หรือเปล่า
ยืนยันเลยเป็นการคิดแบบการเมือง แต่เป็นการเมืองแบบที่ขาดวุฒิภาวะ
อืม
ผมถึงบอกตลอดเวลาเนี่ยประเทศเนี้ยที่มันเจอวิกฤตเนี่ยเพราะประชาธิปไตยมันขาดวุฒิภาวะมันขาดปัจจัยสี่ประการ
อืม อืม
Plan P L A N P เนี่ยคือประชาชนอยู่ในสมการไหมสารวนบ้านเล็กบ้านใหญ่อยู่นั่นแหละ
อืม อืม
L คือกฎหมายนะครับเฮ้ยกฎหมายมันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือดีอยู่แล้วแต่มันเป็นเลือกใช้เลือกการปฏิบัติมันก็เลยเป็นปัญหาว่าแทนที่จะเป็นบรรทัดฐานนะใช้แบบเสมอภาคนะครับเป็นที่พึ่งจนทุกชั้นก็ไม่เป็นพอตัว A accountability ความรับผิดชอบอันนี้สะท้อนให้เห็นเลยเฮ้ย คิดแบบการเมืองเฮ้ยความรับผิดชอบความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นเพราะอะไรแบบที่คุณธานีว่าไงเฮ้ยมันพื้นที่เราเว้ยมันพื้นที่นั่นแบ่งกันไปรับมันผิดการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตไปเลยเขาต้องการ single command บ้าอันนี้ก็ แสดงว่าความรับผิดชอบก็ไม่ถึงสุดท้ายไปทางตัว N nation คือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งหมดมันจะไปได้ไงครับเพราะไอ้สามตัวบนปัจจัยนะมันไม่ไปสู่ข้างล่างมันไปในเรื่องคิดกับแบบตัวเองแต่ตรงเนี้ยเราตอบได้เลยนะครับมันเป็นการคิดแบบและมองแบบการเมืองจริงๆแต่จริงๆเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าประชาชนเนี่ยเขาเข้าใจไปแล้วเหมือนบางคนเนี่ยคิดว่าเป็นอัศวินม้าขาวมาโชว์ฟอร์มแสดงปั๊บเนี่ยนะทำงานทำงานทำงานเฮ้ยเดี๋ยวทุกอย่างกู้คืนได้แต่ปรากฏว่าพอพี่น้องประชาชนเงยหน้าไปดูอ่ะ คุณลักษณะของคุณน่ะนะ เฮ้ยคุณจะพูดทำงานก็ตามเถอะ แต่มันไม่มีคนไปทำตามคุณหรอก เพราะ คุณเป็นภาวะผู้นำแบบสีเทาๆอ่ะ ข้าราชการที่เขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ย เขาไม่มาอยากฟังคำสั่งคุณหรอก เขาไม่อยากไปทำหรอกผมยกตัวอย่างง่ายๆพี่ยกตัวอย่างนะเหมือนเราเป็น ซี อี โอ เนี่ยบริหารเรื่องการเงินการธนาคารสุดยอดเลยนะเฮ้ยไอ้คนนี้เก่งเลย วันดีคืนดีไอ้คนนี้ก็มีชื่อว่าไปอยู่เบื้องหลังธุรกิจสีเทา อ่ะคุณอาดีคิดดูเอาไอ้คนนี้ที่บอกเฮ้ยมันเก่งจริงๆเว้ยทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติ แต่รับรองว่าไม่มีใครจ้างไปเป็น ซี อี โอ ของการเงินการธนาคารตัวเองเลย เฮ้ยไอ้นี่สุดยอดคือสุดยอดยังไงเนี่ยแต่ถ้าความจริงเปิดเผยมาว่าเอ้ย ไอ้นี่เข้าไปอยู่ในการบริหารธุรกิจสีเทาต่างๆก็จบเห ไอ้ของบางอย่างเนี่ยนะครับทางการเมืองต้องยอมรับว่าไอ้แผลเป็นบางอย่างเนี่ยมันลบไม่หายจริงๆนะ บางคนเนี่ยมันลบไม่ได้มันกาอยู่กลางหน้าผากใหญ่แล้วจากนั้นไอ้นี่จะมาแสดงก็บอกให้เป็นพระเอกไม่ได้เว้ยไอ้ตรงนี้มันลบไม่ออกเว้ย อย่างเงี้ยเหมือนกันครับฉะนั้นตรงเนี้ยพอไปแจกจ่ายปั้งปัญหาก็คือคุณอนุทินไปแจกแบบการเมืองปรากฏว่าไอ้คนที่ไปรับการแจกเนี่ยก็ไม่มีศักยภาพอีก เลยแทนที่จะไปแก้ปัญหาได้ไปสร้างปัญหาในพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาด่ามากันทำไมวะตั้งเยอะแยะมาเสียทรัพยากรข้าราชการต้องไปต้อนรับเฮ้ยถอยออกไปปล่อยทุกผู้บัญชาการข้างหน้าเนี่ยเขาจัดการเห็นไหมครับเนี่ยมันเลยกลายเป็นจุดอ่อนมันก็เลยเป็นคำตอบว่าสุดท้ายความผิดกลับมาตกที่ฝ่ายการเมืองพอมาตกที่ฝ่ายการเมืองก็ต้องตกมาที่คนรับผิดชอบสูงสุดเพราะเป็นคนออกคำสั่งเองนี่ ก็ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆใช่ครับผมครับ
แต่แต่ผมอยากให้ความยุติธรรมนิดหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยผลงานเที่ยวนี้เนี่ยที่ออกมายอดแย่เนี่ย
ครับ
ผมว่าท้องถิ่นก็มีส่วนนะแม้กระทั่งข้าราชการในท้องถิ่นเนี่ยเขามีส่วนรับผิดชอบที่เขาบริหารผิดพลาดด้วยไหมครับ
ต้องรับผิดชอบเลยแล้วที่พี่บอกไปแต่แรกนะสิ่งที่เราน่ากลัวไง มันด้อยไปทุกกลไกไงไหมที่บอกท้องถิ่นก็ด้อยภูมิภาคก็ด้อยส่วนกลางก็ด้อยเฮ้ยถ้าท้องถิ่นมันด้อยแต่ภูมิภาคมันยังแข็งแรงคือในอำเภอแข็งแรงก็โอเค นะมันก็ยังบรรเทาเฮ้ยในอำเภอด้อยแต่ผู้ว่าแข็งแรงมันก็ยังโอเค แต่ไอเหตุการณ์เนี้ยมันกลายเป็นว่าด้อยทุกระดับชั้นประทับใจไปด้วยกันทั้งหมดเลย คือพากันบรรลัยไปเรื่อยๆ นะครับแล้วจริงๆเนี่ย เราเปรียบเทียบง่ายๆกับประเทศเพื่อนบ้านเรามาเลเซียอ้าว เขาก็เจอฝนหนักน้ำท่วมแบบเรานะ และเขาก็ประมาณการมาก่อนหน้าสามเดือนว่าเฮ้ยยังไงเจอแน่ไอ้ฝนเนี่ยหนักแน่ เขามีการเตรียมแผนซึ่งแผนเขาก็มีอยู่แล้วล่ะแต่แผนก็ชัดเจนเลยว่าอพยพอพยพคนนี้ได้เป็นหมื่นเลยนะ ไปอยู่ที่ตรงจุดไหนจุดไหนต่างๆเอาทำไมเขาทำได้ แต่ว่าพอเราเปรียบเทียบเสร็จปั้งเนี่ยมันเลยจบเลย ว่าเรามีปัญหาแบบที่คุณธานีว่า ท้องถิ่นอ่าเหมือนท่านรองบวรศักดิ์อ่ะรองนายกบวรศักดิ์เอ้ยก็เพราะไอ้ท้องถิ่นมันอ้าวมันเฮงซวยก็ตามอย่างไรก็ตามนะเฮ้ยแต่ถ้าคุณระดับภูมิภาคระดับนายอำเภอคุณแข็งแรงอ่ะคุณก็ไปแก้วิกฤตการณ์นั้นได้เฮ้ยไอ้เทศบาลหาดใหญ่นี่มันแย่เว้ยอ่ะก็ไปดูรอบ รอบๆหลายๆไอ้เทศบาลอื่นอ่ะก็ต้องมาเสริมการปฏิบัติกันยังไงแก้ไขกันยังไงใช่ไหมฮะ อันเนี้ยเพราะว่าเราระดับเหนือกว่าเราก็รู้เฮ้ยแล้วขาดเหลืออะไรก็ หน่วยข้างเคียงได้เฮ้ยไม่ไหวขอร้องหน่วยเหนือปั้งก็ว่ากันไป ถึงผู้ว่าเพราะยังไงก็อยู่แค่ในจังหวัดสงขลาอยู่แล้ว แต่ตรงนี้แหละครับมันสะท้อนเลยว่าใช่สารตั้งต้นคือท้องถิ่นเนี่ยแย่จริงๆ แต่ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยพอขึ้นมาระดับนายอำเภอภูมิภาคก็ควรที่จะคลี่คลายสถานการณ์ได้ก็ไม่ได้อีก ก็นี่ไงถึงให้ให้ออกจากราชการเลยนะนายอำเภอ อาการหนักเลยเอออาการหนักเลยแล้วก็
เอ๊ะ เขาเขาเขาทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเขาให้ออกไปเลยนี่มันแปลว่าเขาผิดผิดพลาดอย่างมหาศาลเลยนะ
เออ เออแล้วก็ไปบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคดีเดิมจากที่เคยอยู่ในอำเภอที่อื่นมาอ่ะเอาไปกันดิแล้วผู้ว่าก็บอกเฮ้ยไอ้ผู้ว่านี่เพิ่งมาสิบกว่าวันแต่สิบกว่าวันเพราะเพราะอะไรก็เพราะคุณไงผู้ว่าคนนี้อะไรว่าปีหนึ่งย้ายสามตำแหน่งสามสามจังหวัด
ไปเรื่อย
แล้วพอมันล้มเหลวอ้าวแล้วไอ้คนที่อยู่ที่เขาเชี่ยวชาญคุณย้ายไปเป็นรองปลัดที่จริงเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะไอ้ผู้ว่าคนนี้ล้มเหลวคุณก็ปลีกตัวนั้นไปเอาไอ้รองปลัดที่เชี่ยวชาญมารักษาการผู้ว่าแล้วไปจัดการสิคุณก็ใช้อำนาจทางบริหารได้
ครับ
ก็ดึงไอ้ผู้ว่าคนเนี้ยกลับขึ้นไปช่วยราชการแล้วคุณก็ออกคำสั่งไอ้รองปลัดที่มันเคยเป็นไอ้ผู้ว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยเชี่ยวชาญปีกว่าเนี่ยก็ลงมาเป็นมันก็รู้แผนปฏิบัติการหมดอันนี้ไงมันโทษไม่ได้นะมันโทษฝ่ายการเมืองเพราะคุณจะต้องย้ายกับผู้ว่าเนี่ยมันเป็นอำนาจของฝ่ายการเมืองของรัฐมนตรี
ใช่ ครับ ครับ
นี่แหละเลยชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าคุณธานีสรุปแล้วเนี่ยสอบไม่ผ่านสักข้อที่จริงพยายามจะหาโอกาสให้ท่านสอบผ่านสักข้อนะเออแต่ปรากฏว่ามันไม่รู้จะเอาข้อไหนให้ผ่านนะเออนั่นแหละครับ
เสแมวเป็นอาจารย์ที่โหดเกินไป
ครับ
ติ๊กผิดข้อทุกข้อผิดผิดผิดหมดไม่มีข้อถูกเลยอ่ะมีข้อถูกสักข้อไหม
ครับ นั่นแหละครับ ไม่มีเลย
ติ๊กถูกสัก ไม่มีเลยเหรอ
ตอน ข้อสุดท้ายนี่แหละครับแสดงความรับผิดชอบว่าขอรับผิดชอบแต่ผู้เดียวแต่ไอ้คำรับผิดชอบตรงนั้นน่ะเขากำลังดูว่าผลรับผิดชอบคืออะไร ไม่ใช่พูดแต่ปากว่ารับผิดชอบใช่ไหมแต่ถ้าคุณพูดจบแล้วบอกผมลาออกปุ๊บหรือภายในสิบกว่าวันนี้ผมจัดการไอ้พวกที่มันล้มเหลวร่วมกันเนี่ย
รับผิดชอบ
ให้ไปถูกตรวจสอบลงโทษแล้วก็ผมวางกฎกติกาเรื่องเยียวยาเรียบร้อยผมก็จะขอไซโยนาระโค้งลาออก
เออฟังคำพูดนี้แล้วแบบอาจจะเป็นคนที่มีโอกาสได้คะแนนเสียงคืนมา
เออนั่นแหละครับ
เพราะถือว่าเป็นคนที่รับผิดชอบแต่ว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขา
และอีกอย่างนะท่านนี้พอลาออกนะ เขาอาจจะเลือกคุณกลับมาใหม่อีกก็ได้นะ
ครับ เออใช่
อ่ะคุณคุณยังมีสิทธิ์อยู่นะไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เออนั่นแหละครับ
เอ้าแต่แต่เสแมวต้องคิดถึงเขานะครับว่าเขาไม่ได้พูดนะครับเราพูดกันสองคนนะครับฉะนั้นโอกาสที่เขาลาออกไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ก็นั่น
<laughs> ไม่มี
งั้นเราต้องรีบออกอากาศแพร่ไปเยอะๆดิคุณธานีต้องแพร่ไปเยอะแพร่ไปในหมู่มูลมิตรของเราแฟนคลับไปเยอะๆนั่นแหละครับ
ไม่มี
เดี๋ยวมันจะรู้เองใช่ครับ
เอาหมายความว่าเราจะ เราจะต้องพยายามทำแคมเปญว่านายกต้องรับผิดชอบโดยการลาออกถูกไหมฮะ
เออนั่นแหละครับแล้วเราก็สื่อออกไปเยอะๆเดี๋ยวล่ะตัดคลิปสั้นๆเฉพาะตอนช่วงบริการให้ลาออกนั่นแหละครับด้วยเหตุผลนั้นต่อไปนี้หนึ่งสองสามสี่ใช่ครับ
<laughs> โอเค โอเคอันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นสองเราสองคนเนาะว่าเรามีสองคนมีความคิดเห็นว่า
อ่านั่นแหละครับ
นายกต้องรับผิดชอบโดยการที่โค้งแบบสวยๆและบอกว่าผมจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วผมจะลาออกภายในสิบห้าวัน
ครับ ครับ นั่นแหละ
อ่า
อันเนี้ยที่เราพูดอยู่เนี่ยนะถ้าเป็นประเทศเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยเราเจอแบบนี้แน่
สวยงาม ครับ ครับ
เออเราเจอแบบนี้ที่เราพูดได้เออเขาก็จะยอมรับแล้วก็ไปดีกว่า
เพราะล้มเหลว อืมอืมอืม อ่า แล้วก็ให้คนที่มีความสามารถมาทำแทน ก็เหมือนกับว่าเสียสละตัวเองให้ให้คนอื่นที่เก่งกว่าเรามาทำ
อ่านั่นแหละครับ ถูกต้อง
เราก็ เราก็ไปอยู่เบื้องหลังก็ได้
ใช่ครับ
หรือว่าเราไปทำอื่นก็ได้ถ้าเราไม่เก่งเรื่องนี้
เออนั่นแหละครับใช่ใช่
เอ่ออาจจะกลับมาได้
อ่านั่นแหละ
แต่ถ้าเสแมวไปมองในแง่ของสาธารณชนเนี่ย
ใช่
เสแมวลองคิดไหมฮะว่า ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศ มองพรรคสีน้ำเงินเนี่ย แง่ลบหรือลงไปคะแนนจะตกไปเยอะไหม หรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
ไปอย่างมากเลยนะและจริงๆเนี่ยนะ พรรคอื่นเนี่ยพรรคสีส้มพรรคสีแดงเนี่ยนะถ้ามีการสื่อสารการเมืองอย่างมีประสิทธิภาพนะ สีน้ำเงินเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย พรรคส้มเนี่ยไม่เหนื่อยน้อยได้แต้มมาโดยบังเอิญเลย
ครับ
ส่วนพรรคแดงเนี่ยเฮ้ยใครเป็นที่หนึ่งขอเป็นรัฐบาลด้วยเพราะไม่เป็นไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวลูกพี่แย่เออ
อ๋อ อ๋อ
ฉะนั้นพรรคแดงก็แทนที่สุดอยู่แล้วเฮ้ยดันได้กระเตื้องขึ้นมา
มีโอกาส
เออแล้วใครที่หนึ่งก็สีน้ำเงินที่หนึ่งก็ไปจับด้วยส้มที่หนึ่งแต่พอน้ำเงินเพียงพร้ำอย่างเงี้ยไอ้แดงกับส้มจะรักกันไม่รักกันน่ะ มันก็ต้องไปบรรจบแต่มันจะมีโอกาสที่เกิดพรรคใหม่ไงคุณธานี
ครับ
พวกใหม่ๆหรือพรรคเดิมที่มีอยู่แต่เริ่มจัดบุคลากรแคมเปญได้ดีนะครับพรรคใหม่ที่โผล่ขึ้นมาแคมเปญได้ดีอันนี้ล่ะเดี๋ยวมันมาบวกเพราะว่าคำตอบตอนนี้ประชาชนเห็นชัดถ้าใช้บริการการเมืองเก่าประเทศนี้เข้าสู่รัฐล้มเหลว
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้การเมืองใหม่มา ไอ้ความเสี่ยงจะไปรัฐล้มเหลวมันก็น้อยลงนะครับแล้วก็ให้โอกาสให้คนใหม่เข้ามา
ถ้าเรามองแค่ภาคใต้ ภาคใต้นี่เป็นเป็นฐานเสียงของภูมิใจไทยนะ กับพรรคกล้าธรรมนะ
ครับ
สองพรรคที่แทบจะ
ครับ ใช่ครับ
โอกาสที่ได้ภาคใต้ประชาธิปัตย์ด้วย แต่ว่าอย่างนี้อนาคตกล้าธรรมกับประชาธิปัตย์หรือแม้กระทั่งภูมิใจไทยเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ฐานคะแนนเสียงหมายความว่าประชาธิปัตย์อาจจะกลับมาไหม ประชาธิปัตย์มีโอกาสไหม
อ้าว ประชาธิปัตย์อยู่ที่ฝีไม้ลายมือคุณอภิสิทธิ์เลย จัดดีๆเนี่ยอย่างน้อย
อืม อืม
ไม่ไม่ต่ำเตี้ยมีโอกาสได้เลย
เออ
เออ
โอกาสดีมาก
มีโอกาสเลยครับ เออไอ้สองพรรคนั่นเหนื่อยทั้งคู่
อืม อ่าฮะ
ภูมิใจกล้าทำไปไปประมาณเหนื่อยทั้งคู่ครับ
ไม่คิดว่าพรรคส้มพรรคแดงจะไป ขยายฐานเสียงในภาคใต้ มากขึ้นไหม โอกาสก็จะมีเหมือนกันไหม
โอกาสพรรคส้มเนี่ยกับพรรคแดงพรรคส้มเนี่ยโอกาสที่ปาร์ตี้ลิสต์มันจะขยับขึ้นมาเนี่ยมีเลย
อืม อืม
ตัวบุคคลก็ว่าไปนะครับเขตนะ
อืม
แต่ไอ้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันจะมีโอกาสยกระดับขึ้นมาเลย
อืม เพราะว่าพรรคส้มนี่น้อยมากนะ มีแค่ภูเก็ตที่เดียวเนาะ พรรคแดงนี่ก็
เออนั่นแหละครับ
แทบจะไม่มีเลยนะ มันก็เลยดูแล้วมันก็โอกาสก็เป็น
ใช่ฮะ
เป็นโอกาสที่ดีมาก คราวนี้เรามองวิเคราะห์ภาพรวมของการเมืองไทยนิดนึง
ใช่ใช่
เอ่อเสี่ยแมวก็อยู่ในการเมืองนี่ผมก็ถามเสี่ยแมวว่าวันที่
ครับ ครับ
สิบสอง ธันวาเนี่ย มีโอกาสที่นายกหนูหนึ่งลาออก
ครับ
สองยุบสภา หรือไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้เขาอภิปรายไป มันจะไปทางไหนครับ
ปล่อยไปตามครรลองก็หมายความว่าก่อนที่วันที่สิบสองจะเปิดสภาปกติมันมีวิสามัญสิบ สิบเอ็ดมาเพื่อเป็นรัฐธรรมนูญวาระสอง ฉะนั้นอันเนี้ยก็จะผ่านไป และไปรออีกสิบห้าวันที่วาระสาม และวาระสามเนี่ย ที่ทุกคนคาดการณ์ว่าเฮ้ยถ้าพรรคเพื่อไทยไปยื่นตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบมีการยกมือเนี่ยไม่ทันได้อภิปรายหรอก เพราะเสี่ยหนู คว่ำยุบสภาแน่ฉะนั้นการยุบสภาจะเร็วเนี่ยมันก็คือว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญวาระสามผ่านปั้งและมีจะยื่นอภิปรายเนี่ยถูกยุบแน่ถ้ายื่นหนึ่งห้าหนึ่งนะฮะแสดงว่าจะยุบเร็วขึ้นหนึ่งเดือนแทนที่จะไปยุบปลายมกราแต่ถ้าไปยื่นหนึ่งห้าสองเนี่ยนะ พรรคภูมิใจไทยนี่เหนื่อยเลยเพราะจะไปยุบก็ยุบไม่ได้ เพราะว่าทำให้พรรคส้มกับพรรคแดงมาอภิปรายด่าสบายๆ สามสี่ วัน ได้แต้มไปแล้วก็ไปยุบตามเดิมละที่ว่าสิ้นเดือนฉะนั้นรัฐธรรมนูญผ่านแถมได้ด่าฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสไปจบตามปกติแต่พรรคสีน้ำเงินก็ กับกล้าทำก็เลยเสียการทรงตัวไป แต่จริงๆเนี่ยทางกลยุทธ์นะ พรรคส้มกับพรรคแดงต้องแบบอย่างนี้แล้วต้องรีบสื่อสารตั้งแต่บัดนี้เลยนะ ว่าโอเคสิบ สิบเอ็ดจะผ่านวาระสองของรัฐธรรมนูญ วาระสามรัฐธรรมนูญผ่านเสร็จผมนี่ตอนนี้เขียนญัตติเปิดต่อสาธารณะเลย จั่วรัฐบาลในเรื่องการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาล้มเหลวสแกมเมอร์ล้มเหลวเนี่ยไอ้เรื่องน้ำท่วมล้มเหลวและเรื่องอื่นๆล้มเหลวตึ๊ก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 เสร็จแล้วประกาศเลยจะยื่นอภิปรายเป็นหนึ่งห้าสองไม่ใช่หนึ่งห้าหนึ่งฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยจะมาอ้างไม่ได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งห้าหนึ่งผมเชื่อคุณไม่ได้ผมต้องยุบสภาไปก่อนไม่ใช่ ประกาศต่อสาธารณะเลย อันนี้แหละครับทั้งพรรคส้มพรรคแดงเนี่ยเท่ากับได้ด่ารัฐบาลฟรีๆนะแล้วก็รัฐบาลก็แก้ตัวลำบากก็ไปลุ้นเอาสิ้นเดือนก็ยุบสภาก็ว่ากันไปใหม่แต่รัฐบาลเนี่ยโอกาสการแก้ตัวเนี่ยมันเหลือเรื่องฟื้นฟูเท่านั้นแหละครับถ้าฟื้นฟูเนี่ยนะครับแสดงฝีไม้ลายมือนะครับเงิน เก้าพัน ออกเร็วผู้เสียชีวิตสองล้านออกเร็วการที่ว่าเรียกว่า Big Cleaning มาหาดใหญ่โดยเร็วจัดการอันเนี้ย ก็อาจจะเรียกเรตติ้งกลับมาได้แต่ถ้าดูพฤติการจากที่ผ่านมาไอ้เรื่องฟื้นฟูแบบเนี้ยเอาตั้งแต่สถานการณ์สู้รบมาแล้วล่ะ ที่พี่น้องทหารประชาชนเสียชีวิตน่ะ อ่ะแล้วเยียวยาไปถึงไหนแล้วล่ะ ทั้งทั้งที่ยังจำนวนน้อยนะ ไอ้นี่จำนวนเป็นร้อยๆอ่ะไอ้นั่นจำนวนน้อยยังไม่สำลิดผลให้เป็นประจักษ์เลยนะว่าเยียวยาไปได้ผลอย่างไร มาเจออย่างนี้อีกพอบอกยังไงคนก็ไม่เชื่อ ก็บอกได้ยินแต่ตัวเลขก็รอฝันถึงตัวเลขไปอ่ะ แต่จะได้เมื่อไหร่ก็ประชาชนก็ไม่คาดหวังอีกก็จะเป็นปัญหาอีกใช่ครับผมครับเพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบถอยหลังไปได้ใช่ครับผมครับ
คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่เอ่อเสแมวพูดเมื่อสักครู่เนี่ย เรายังไม่ได้วิจารณ์เอ่อท่านรองนายกธรรมนัส ผลงานท่านรองนายกธรรมนัสเนี่ย
ครับ
เอ่อที่ผมดูข่าวดูอะไรมาเนาะท่านก็พยายามเต็มที่นะท่านบอกว่าท่านนอนสามชั่วโมงเองแล้วท่านก็ทำงานเต็มที่แล้วแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยสังเกตดูหลายๆอย่างก็คือ
ครับ ครับ ครับ
คือท่านก็ก็มีเครือข่ายอะไรเยอะแยะนะ ผลงานของท่านธรรมนัสนี่ในสายตาเสแมวเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็นี่ครับท่านก็ต้องพยายามสุดท้ายเนี่ยเครือข่ายที่จริงๆมันคือพวกฝ่ายการเมืองที่เป็นท้องถิ่น
อืม
และเป็นฝ่ายจังหวัดที่ท่านจะมีสสและกำลังจะได้สสมันก็ไปเดินตรงนั้นแหละครับแต่ไอ้เครือข่ายตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดพลังในการแก้ไขปัญหาเพราะพลังในการแก้ไขปัญหาจริงๆมันคือกลไกราชการนะ
อืม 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 อืม
มันคือราชการเลยซึ่งนะครับบารมีของธรรมนัสเนี่ยไปไม่ถึงที่จะไปสั่ง
อืม
นะครับเหมือนตอนนี้ก็มีผู้จัดการเป็นทหารแล้วจะไปสั่งอะไร
อืม
เออสั่งได้แต่ว่าไม่รับปฏิบัติ เขาก็ปฏิบัติไปตามแผนการของเขานั่นแหละ
อืม ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยถึงบอกนะจะเป็นศิษย์เก่าเตรียมทหารอะไรก็ตามเนี่ยแต่พอตำหนิที่มันมีอยู่เนี่ยมันกลายเป็นอุปสรรค
ครับ
เราถึงบอกขยันทำงานยังไงก็ตามเนี่ยการเมืองเนี่ยบางครั้งอุปสรรคบางเรื่องเนี่ยพอมันลบไม่ได้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะการนำมันก็เป็นปัญหา
อ๋อ อืม
สุดท้ายมันก็เห็นไหมเนี่ยมันถึงสัพเพเหระแล้วก็จัดการอะไรไม่ได้มันก็กลายเป็นว่าคนบอกอ้าวเฮ้ยไอ้นี่บริหารอีเวนต์อีกแล้วบริหารอีเวนต์อีกแล้วนะไปนั่งสั่งนอนสั่งอะไรอยู่ในรถ
อ๋อ ฮะ
ไม่ต้องเราก็ไปอยู่ที่ศูนย์บัญชาการซะสิ แล้วจริงๆศูนย์บัญชาการเนี่ยถ้าคุณนายกบอกให้มากำกับช่วยกับผู้บัญชาการเหตุการณ์คุณก็ลงมาตรงส่วนหน้าอยู่ในบกด้วยกันแต่ในบกด้วยกันเนี่ยฝ่ายประจำเขาเป็นคนสั่งนะผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นคนสั่งแต่ถ้าเขามีอุปสรรคบางอันที่จะต้องมีการเอ๊ะไอ้กระทรวงนั้นก็ขยับช้าหรืออะไรครับเนี่ยอ่าฝ่ายการเมืองก็เสริมบริการไปก็เท่านั้นเอง คือถ้าเข้าใจตรงเนี้ย single command ตรงเนี้ยมันจะมีฝ่ายประจำแล้วก็มีฝ่ายการเมืองที่เหนือกว่าแต่ฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาเรียกเป็นกำกับ แต่ฝ่ายประจำเนี่ยเขาคือตัวปฏิบัติการเลยใช่ครับครับ
สิ่งที่อยากจะถามเสแมวสุดท้ายตรงเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเรื่องเทคนิคเนี่ย
ครับ
คือผมสังเกตดูแล้วนะว่าทีมของนายกเที่ยวนี้ ลูกทุ่งมากเลยไม่ได้ใช้ดิจิตอลเลยไม่ได้ใช้ข้อมูลข่าวสารทางดาวธงดาวเทียม
ครับ ครับ ครับ
การอะไรเทคนิคที่ซับซ้อนเลยคือ ผัดกับข้าวแล้วก็แจกข้าวแจกของแล้วก็มาพูดพูดพูดผมเลยสงสัยว่าเอ๊ะชาวบ้านชาวช่องเขาโอ้โหข้อมูลจอคอมพิวเตอร์เต็มไปหมดมีทั้งข้อมูลเทคนิคมหาลัยมหาลัยต่างๆนักวิชาการต้องมาช่วยที่ปรึกษาเต็มไปหมดนั่งเต็มโต๊ะเลยแต่เที่ยวนี้ผมไม่เห็นเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เชิงวิชาการเนี่ย
ก็นี่ไง ทางวิชาการเขายังบอกเลยที่จริงเขา warning ก่อนตั้งห้าวันเจ็ดวันอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
แต่ปรากฏว่าไอ้ฝ่ายประจำของไอ้รัฐราชการนี่มันไม่ทำไง แต่จริงๆเขามีอยู่แล้วและจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องเยียวยาจริงๆเนี่ยฐานข้อมูลชั้นต้นจริงๆเนี่ยมันต้องให้รู้เลยมันต้องมีศูนย์ที่จะรับข้อมูลน่ะซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีแพลตฟอร์มพวกอย่างนี้อยู่แล้วนะ
อ๋อ เออ
พอแจ้งมาปั๊บเนี่ยตัวนี้สำคัญที่สุดเพราะคนจะรู้ว่าเอ้ย
ฮะ
ไอ้คนนี้หายไม่หายมีการแจ้งมาแล้วก็แจ้งแล้วไปอยู่ที่ศูนย์ไหนศูนย์ไหนปั๊บเนี่ยฐานข้อมูลตัวนี้สำคัญที่สุดแต่ถ้าเห็นไอ้ความเงอะงะอยู่ตอนนี้ของรัฐบาลที่ปฏิบัติเนี่ยยังไม่มีฐานเลยในขณะจริงๆในภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งภาคฝ่ายค้านเนี่ยเขายังมีฐานข้อมูลในเรื่อง เอ ไอ มาช่วยไปแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีตัวแบบที่เป็นมาตรฐานที่สากลโลกเขาใช้อยู่แล้วแจ้งเข้ามาปั๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะเข้าชื่อมันก็จะรันไปเสร็จเลยให้ชื่อตรงนี้มีพอคนร้องโทรเข้ามาปั้งก็รู้เลยเอ้ยนี่ยังมีชีวิตอยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนอพยพไปสู่ไหนเพราะว่าเข้าไปยังไงเนี่ยข้อมูลมันจะบูรณาการเข้ามา center อยู่แล้วเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญที่สุดใช่เพราะว่าตอนนี้การสนับสนุนจริงเนี่ยมันเกิดจากเทคโนโลยีทั้งนั้นนะจากฐานข้อมูลจากไป support ใช้โดรนไปส่งอาหงส่งอาหารนะครับไปตรวจการไปนั่นมาปั๊บข้อมูลทางดิจิตอลมันก็จะออกมาปึ้งปึ้งปึ้งพื้นที่นี้เป็นยังไงทำให้การเตรียมการที่จะเคลื่อนไปช่วยเนี่ยมันก็จะไปถูกทางอ่าไอ้ฝ่ายปฏิบัติการรู้เฮ้ยน้ำหนักไปปีกซ้ายเว้ยน้ำหนักไปปีกขวาไปข้างหน้าเว้ยเนี่ยมันก็จะแบ่งสรรทรัพยากรที่จะไปจัดการได้แบบเหมาะสม อันเนี้ยคุณธานีพูดถูกว่าปัจจุบันเนี้ยเขาใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นน่ะ แล้วมันตอบมาเสร็จปั้งเขาก็ฝ่ายนี้เขาก็ไปปฏิบัติการก็เท่านั้นเองใช่ครับ
ก็นั่นน่ะสิฮะ ผมก็เลย เลยรู้สึกว่านายกเราอ่อนดิจิตอลอ่อนเทคโนโลยีทุกอย่างอ่อนหมดเลย <laughs> ผมติ๊กขอติ๊กติ๊กอีกข้อหนึ่งนะ อ่อนเทคโนโลยี
อืม อ้าวแล้วมันน่าตกใจตรงไหนหรือเปล่า
<laughs> ไม่วะ
ก็กระทรวงเทคโนโลยีไง ก็เป็นกระทรวงที่พรรคภูมิใจไทยกับ
อ่ะเขาก็ดูแล
เออ
<laughs>
มันก็ตอบพอมันเป็นปัญหามันก็คือนั่นแหละ จบมาที่ปัญหาภาวะผู้นำเครื่องมือไม่ได้เป็นปัญหา แต่ปัญหาคือการบริหารจัดการมันล้มเหลว ความไม่เป็นทีมเวิร์กนั่นแหละครับ
ครับ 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 ก็เราติดตามต่อไปครับ วันนี้เราก็ได้แต่ได้แต่พูดกันสองคนเนาะ เราจะเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปโจมตีรัฐบาลเยอะไป
ครับ
เอาเป็นว่าเราให้ให้กำลังใจรัฐบาลดีกว่า
อ่าแหละครับ
พยายามทำต่อไป
ตอนนี้ต้องให้กำลังใจว่าต้องทำเพราะว่ามันถอยไม่ได้แล้วมันต้องเดินหน้า
พยายามทำต่อไป เอ่อ ถอยไม่ได้ละยังไงเขาไม่ลาออกแน่ทีนี้พยายามทำต่อไป
ใช่ครับ อ่า
ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน สรุปสุดท้ายอยากให้เสี่ยแมวช่วยช่วยทิ้งท้ายนิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ย อนาคตเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาอีกเนี่ย มีแนวทางพอจะเสนอแนะรัฐบาลไหมครับ
อ้าวคือจริงๆเนี่ยที่บอกนะแผนปฏิบัติการที่รองรับต่อการเผชิญเหตุน้ำท่วมมันมีอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดนะก็ต้องมีการซักซ้อม ในการอำนวยการ Command Post คือระดับบัญชาการประสงค์ประสานงานแล้วมีการซักซ้อมการปฏิบัตินะเคลื่อนย้ายเคลื่อนอพยพอะไรเท่านั้นเองครับเพราะต่างประเทศเนี่ยเขามีการซักซ้อมพวกประเทศที่เขาประชาธิปไตยเขาแข็งแรงเนี่ยส่วนมากเขาก็ปีละครั้ง นะครับแต่จะเป็นระดับท้องถิ่นระดับประเทศเนี่ยเขามีทั้งนั้นเราก็เคยไปดูงานเขาบ่อยเขามีการซักซ้อมจริงๆว่าแผนมัน work ไหมและขณะเดียวกันเนี่ยเขามีการประเมินตลอดเวลาเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยต้องยอมรับไอ้ภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนในอดีต มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเขาก็จะอัปเดตข้อมูลในการเปลี่ยนแปลงนี้ตลอดแต่การอัปเดตไม่ได้ยุ่งยากนะเพราะเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันแม่นตรงจริงๆนะ การทำนายเรื่องอากาศเอาเกิดอะไรจะจะหนาวจะเย็นจะฝนจะตกเนี่ยไปต่างประเทศเลย
ครับ ครับ
ทุกครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนี่ไม่มีพลาดเลยเป๊ะๆเลย
ครับ ใช่ๆ
เหมือนกันฉะนั้นตรงเนี้ย
ๆเดี๋ยวนี้ สุดยอด
อ่าเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเฮ้ยมีแผนปรับแผนซักซ้อมเท่านั้นแหละครับรับรอง
อืม อืม
รับมือได้ใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าฝ่ายประจำแข็งแรงแบบเนี้ยก็ความร่วมมือกับฝ่ายภาควิชาการภาคประชาสังคมภาคประชาชนอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละครับเพราะว่าพอเกิดเหตุปั้งเนี่ยสำคัญที่สุดการสั่งการการควบคุมบังคับบัญชาเป็นเอกภาพเออทดสอบเออใช้ได้ก็จบรับมือได้ทันใช่ครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร